สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในช่วงอัปเดตข่าวสารเกมมือถือใหม่นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้ก็คือ Bloodstrike นั่นเองนะครับเพราะว่ามีคนถามกันมาค่อนข้างเยอะนะครับว่าตัวเกมจะเปิดให้บริการตอนไหนตัวเต็มจะมาตอนไหนจะเปิดทดสอบตอนไหนอะไรแบบนี้นั่นเองเนาะโดยเกมนี้นะครับผมจะมีรูปแบบการเล่นเหมือนตัว Call of Duty Warzone เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับก็จะเป็นโหมด Battle Royale ที่เราลงไปใน map นะครับไปฟาร์มทรัพยากรต่างๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายให้ได้นั่นเองท่านผู้ชมครับเกมนี้กราฟิกก็ถือว่าใช้ได้นะระบบการวิ่งการสไลด์นี่คือเอามาจาก Call of Duty เต็มๆเลยไม่รู้ว่าเกมนี้ตอนเปิดให้บริการจริงๆอ่ะตัวเกมจะอยู่รอดนานสักแค่ไหนนะเกมนี้พัฒนาโดยค่าย NetEase เจ้าเก่านั่นเองท่านผู้ชมครับทีนี้นะครับมาถึงในส่วนของตัวประกาศของทางค่ายเกมนะครับเกมนี้จะมี Final Test นะครับหรือว่าการทดสอบครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเปิดให้บริการในเวอร์ชั่นเต็มนะครับผมก็คือจะเปิดทดสอบ Final Test ภายในเดือน 6 นี้นะครับเขาไม่ได้ระบุวันที่มานะครับแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีในส่วนของตัวการเพิ่มในส่วนของตัวพวกฟังก์ชันใหม่ๆนะครับระบบใหม่ๆเข้ามาในตัวเกมด้วยนะครับทำให้เกมน่าเล่นยิ่งขึ้นเนาะส่วนตัวเกมจะเปิดให้บริการตัวเต็มตอนไหนอันเนี้ยในประกาศของทางค่ายเกมเขายังไม่มีนะเขาระบุมาแค่ Final Test เดือน 6 นะครับก็รอติดตามกันอีกทีนึงนะครับว่าจะมีประกาศเพิ่มเติมหรือเปล่าว่าจะเปิดเดือน 6 วันไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้มีประกาศแค่นี้นะไม่มีข่าวลือแต่อย่างใดเพิ่มเติมนะครับเอาเป็นว่าใครที่รอติดตามเกมนี้เดี๋ยวถ้าตัวเกมเปิด test อีกรอบนึงนะครับผมจะรีบลงคลิปให้แล้วกันเนาะใครอยากจะเล่นรอบ test เนาะหรือใครไม่รีบก็รอตัวเต็มก็ได้นะครับเพราะว่าในเวอร์ชัน test บางคนเขาไม่รู้นะว่า test เสร็จเรียบร้อยแล้วปิด test นะครับตัวเกมจะทำการ reset ข้อมูลทั้งหมดยกเว้นแค่บางเกมนะครับที่เราสามารถเขาเรียกอะไรเราสามารถเล่นช่วง test ได้นะครับเขาจะเก็บข้อมูลเราไว้แต่ว่าทำการ re ID แล้วก็ใครที่เติมช่วง test เขาจะให้โบนัสคูณ 2 อันนี้ก็อยู่ที่เกมนะครับว่าเขาประกาศออกมาแบบไหนเนาะเดี๋ยวมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมจะมาแนะนำท่านผู้ชมเช่นเคยวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ